เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 31 มกราคม 2556 นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้เรามองว่าน่าจะมีการพักตัวบ้างนะคะ หลังจากที่เดินหน้าทำนิวไฮขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อวานก็อยู่ที่ 1490 นะคะ ก็ใกล้ ตัวแถวๆ 1,500 จุด ซึ่งเป็นระดับจิตวิทยานะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยข้อมูล GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐออกมาค่อนข้างน่าจะ สร้างความผิดหวังให้กับตลาดนะคะ โดยดาวโจนส์เนี่ยร่วงลงไป 44 จุดนะคะ 13,910.42 จุดนะคะ จากที่ประกาศออกมาคือลบ 0.1% นะคะ จาก 3.1% ในไตรมาส 3 ปี 55 นะคะ แล้วก็พลิกไปจากความคาดหมายของตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะตลาดคาดว่าจะเห็นตัวเลขเป็นบวก 1.1% นะคะ แต่ประกาศออกมาลบ 0.1% นะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยลบในระยะสั้นที่เข้ามากดดันให้ตลาดมีการพักตัวนะคะ สำหรับตัวตลาดหุ้นไทยเองแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะ outperform ตลาดอื่นๆตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ คือปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างแรงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้ที่เปิดทำการมาก็ยังปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะคะ ถ้าไปดูสถิติเป็นรายเดือนของดัชนีหุ้นไทยนะคะ จะพบว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นการเข้าสู่เดือนที่ 8 แล้วนะคะ ที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันโดยไม่มีพักนะคะ คือปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาเป็นเดือนที่ 8 แล้ว แล้วถ้ามองกลับไปย้อนหลังไป ในช่วง 16 เดือนที่ผ่านมานะคะ จะพบว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่องนะคะ 15 เดือนใน 16 เดือนนะคะ คือปิดบวกมาโดยตลอดนะคะ คือผลักดันตัวดัชนีขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็มองว่าจากนี้ไปเนี่ย upside อาจจะมีจำกัดมากขึ้น ความผันผวนในระหว่างทางน่าจะสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ หลังจากที่ตลาดขึ้นมาแทบจะไม่มีการปรับฐานเลยนะคะ ในส่วนของ Fund Flow เป็นอีก factor หนึ่งที่นักลงทุนควรให้ความสนใจแล้วก็จับตาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะสำหรับ fund flow ที่ไหลเข้ามารอบหลังนี้เข้ามาในภูมิภาคเราเนี่ยก็เข้ามาประมาณ2ร่วมประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ จะพบว่าเริ่มมีการ take ออกไปจากตลาดเกาหลีใต้เนี่ยเป็นตลาดแรกนะคะมาประมาณกว่าเดือนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีแรงขายสลับเข้ามาให้เห็นมากขึ้นเข้ามาเป็นระยะมากขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ คงน่าจับตาดูต่อไปสำหรับการทยอยทำกำไรของตลาดหุ้น เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อวานนี้ดัชนีก็ยังคงทำนิวไฮต่อเนื่อง แต่ว่าต่างชาติเลือกอยู่ทางด้านขายนะคะ เมื่อวานต่างชาติขายสุทธิ ไปประมาณ 1,000 เกือบ 1,400 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ก็น่าจับตาต่อไปและก็ไปถือสถานะด้านขายสุทธิในตลาดอนุพันธ์ประกอบด้วยนะคะ สภาพตลาดตอนนี้เรามองว่าค่อนข้างจะมีการเวียนกลุ่มเล่นสำหรับใน ในหลาย ๆ กลุ่มนะคะ แล้วก็เวียนเข้ามาในระยะเวลาที่สั้น ๆ เท่านั้นนะคะ 1-2 วันแล้วก็สลับกลุ่มไปสลับตัวไปแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของตลาดที่ค่อนข้างที่จะ มีความผันผวนในระหว่างทางเยอะ แล้วมีการเสี่ยงต่อการพักตัวได้มากขึ้นนะคะ การเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้อง trading แบบระวังตัวให้มากนะคะ แล้วก็ factor ที่มองไปในอนาคตสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนหน้าก็อาจจะต้องจับตาดูเรื่องของการเจรจาการปรับลดงบประมาณของสหรัฐเข้ามาเป็นอีกหนึ่ง factor เพราะว่าจะมีกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็คิดว่าคงมีการเจรจากันเข้มข้นมากขึ้นตรงนี้อาจจะเป็น factor ที่เข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้มากขึ้น และมีความเสี่ยงต่อการพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้น กรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ย เรามองวันนี้อยู่ที่ 1480 ถึง 1495 นะคะสำหรับแนวต้านที่มองไว้ถ้าทะลุ 1495 คือ 1507 นะคะ ส่วนแนวรับถ้า หลุด 1480 เนี่ยคงต้องกลับมาพิจารณาใหม่ว่าอาจจะลงไป ลึกกว่านี้สำหรับในการพักตัวนะคะ เพราะว่าถ้ามีการพักอย่างจริงจังอาจจะมี factor ที่มีความเข้มข้นมากขึ้นมาประกอบแล้วค่อยมาดูว่าจะพักได้ลึกแค่ไหนนะคะ ถ้าอย่างน้อยๆก็น่าจะประมาณสัก 50 จุดนะคะ แต่ถ้าอย่างมากก็คงกลับไปเป็น100จุดสำหรับการพักตัวในแต่ละรอบที่ขึ้นมาค่อนข้างยาวนานนะคะ ตรงนี้ขออัปเดต factor ประกอบ เพิ่มเติมนะคะ ในแง่ของหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ วันนี้เรา ให้ทยอยทำกำไรตัว MCOT ออกไปนะคะ MCOT เนี่ยเรากำไรประมาณ 4.92%นะคะ ให้ทยอย take profit ออกไปนะคะ ถึงจุดที่เรา target วางไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นที่ถือต่ออยู่ในพอร์ตนะคะ มี InTouch นะคะ มีบำรุงราษฎร์คามาดนะคะ SCC นะคะ แล้วก็ตัว Modern ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ